สหรัฐวุ่นแล้ว ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ไม่ร่วมรบด้วยกลัวจีน ขณะที่รัสเซียเอาคืนยูเครนใช้คลัสเตอร์บอมบ์สหรัฐที่เบลโกรอด จากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการเน้นย้ำถึงสหรัฐ หากมีการจัดหาคลัสเตอร์บอมบ์ให้กับยูเครนทางกองทัพรัสเซียก็จะถูกบังคับให้ใช้อาวุธที่คล้ายกันกับกองทัพยูเครนเพื่อเป็นการตอบโต้ ทั้งนี้ดรประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดแบบต่อเนื่องกันหลายข้อความว่าไม่รอดทั้งคู่เซเลนสกี้พยายามขอให้อเมริกาช่วยล่าสุดคืออเมริกาส่งระเบิดดาวกระจายไปให้และยูเครนก็ใช้ระเบิดดาวกระจายแล้วกับประชาชนชาวรัสเซียที่เบลโกรอดแม้ว่าจะสร้างภาพว่าจะระมัดระวังมิให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนก็ตามแต่ปัญหาก็คือรัสเซียมีอาวุธดาวกระจายเยอะกว่ายูเครนและสามารถใช้เครื่องบินรบขนไปถล่มยูเครนได้ลึกกว่าที่ยูเครนจะทำกับรัสเซียได้ถ้ารัสเซียเอาจริงนำอาวุธดาวกระจายไปถล่มศูนย์บัญชาการยูเครนที่เคียฟหรือที่ภาคตะวันตกหรือค่ายทหารยูเครนในภูมิภาคต่างๆยูเครนจะเสียหายกว่าเดิมหลายร้อยเท่าและจะปิดเกมสงครามเร็วขึ้นด้วยตอนนี้อเมริกาทุ่มเงินให้ยูเครนไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบห้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไม่มีวี่แววว่าจะชนะใดๆทั้งสิ้นเลยอเมริกาไม่สามารถที่จะช่วยได้มากถึงระดับนี้อีกแล้วสังเกตได้ว่างบที่จะช่วยให้ระยะหลังๆอยู่ระดับแค่ หนึ่งพัน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเท่านั้นน้อยครั้งที่จะถึงระดับ สิบพันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่ได้ช่วยให้ยูเครนชนะสงครามได้เลยรัสเซียใช้ขีปนาวุธออนิกซ์ถล่มโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพยูเครนที่โอเดสซา ยูเครนใช้จังหวะที่รัสเซียอนุญาตให้ขายธัญพืชที่ท่าเรือในภาคใต้ได้จึงมีการใช้เรือขนเอาเทคโนโลยีสงครามจากนาโตมาไว้ที่โอเดสซาอย่างต่อเนื่องแล้วคิดว่ารัสเซียจะรู้ไม่ทันโดยเหตุนี้พอยูเครนถล่มสะพานไครเมียรัสเซียจึงถือโอกาสถล่มอาคารที่เก็บเทคโนโลยีทางทหารไปด้วยเลยระเบิดดังกึกก้องเกิดเปลวไฟลุกไหม้อย่างขนาดใหญ่ถ้าไม่ใช่ระเบิดถูกเพลิงไหม้แล้วเป็นอะไรอเมริกาซวยแล้วพันธมิตรสองชาติคือญี่ปุ่นและออสเตรเลียแสดงท่าทีไม่อยากร่วมรบด้วยหากมีปัญหากับจีนกรณีไต้หวันจนกระทั่งต้องมีการส่งกองกำลังไปปะทะกันญี่ปุ่นมีจำนวนประชากรมากกว่าที่ไม่สนับสนุนให้รัฐบาลร่วมมือกับอเมริกาส่วนรัฐบาลออสเตรเลียออกมาบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะสนับสนุนอเมริกาหรือไม่หากเกิดความขัดแย้งทางทหารขึ้นมาเห็นสภาพยูเครนโดนรัสเซียอัดน่วมอย่างนี้ออสเตรเลียและญี่ปุ่นก็ปอดแหกไม่อยากให้ประเทศตัวเองโดนเหมือนยูเครนแน่นอนอเมริกาน่าจะเลิกปอดแหกกล้าเดี่ยวกับรัสเซียหรือจีนกันตัวต่อตัวไปสุดซอยเลยจะดีกว่าโลกจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร